สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ย อุ้ยไอ้ อะไรล่ะเพื่อน ให้ตายเถอะเอ้ย สวยครับสหาย บ้าเอ้ย ผมขอพักบ้างโอ้เฮ้ยนี่เองกะจะให้ผมเดินยิงลูกเดียวเลยหรือยังไงฮะ เกือบแล้วผมเกือบซวยแล้วครับศัตรูอยู่ที่เดียวกับเพื่อนเราครับ ตัดได้สวยไอ้หนุ่ม มันต้องอย่างนี้สิวะ อ้าวซวย ผมละโคตรซวยเลยครับ เขาลงอีกที่หนึ่งผมก็มาอีกทางหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหเจอเหยื่ออีกหนึ่งคนครับ จะไปไหนเพื่อน ปืนพกผมมันโกงนะเพื่อนรู้หรือเปล่าผมอยากรู้จังว่าจะมีใครรอดลงมาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมยิงเองเพื่อนไม่ต้องห่วงครับสหาย จะวัดอย่างนั้นเหรอฮะไอ้หนุ่มกลับไปนอนพื้นซะ ปืนพกจงเจริญเว้ย พอเริ่มยิงได้แล้วผมรู้สึกว่าผมมันทุกทีเลยครับแต่ตรงกันข้ามนะเวลายิงไม่ได้เนี่ยหัวร้อนตลอดเลยท่านผู้ชม โอ้ไม่นะ เสียดายว่ะท่านผู้ชมถ้าเกมแรกผมทำได้ประมาณสัก20 คิวเนี่ยมันจะดีกว่านี้เยอะเลยครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เขาไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมโชคดีจัด
Two guys.
ผมไม่รู้ว่าศัตรูจะขึ้นมาทางผมหรือเปล่าอ่ะ เสียงเท้าเขาเงียบกริบเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยให้ตายเถอะทำไมเสียงเท้าเขาถึงได้เบาอย่างนี้ครับเนี่ย
Reinforcements are on the way. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ไม่ต้องงงไปนะสหาย เพราะตัวผมก็มาดักรอเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนี่หว่าตัวเรา ผมปล่อยเขาไปเลยก็ได้ครับท่านผู้ชม เจอแล้ว โอเค ตี้เขาอยู่หลังผมครับท่านผู้ชม
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ยสนหมดจ้าสนหมด
UAV beginning flyover. Target spotted. Engaging shooter. It's all on you until squad mates redeploy. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Resurgence is about to end. Keep your head on a swivel. AO. Reinforcements are on the way.
เอ้ยตี้เขาอยู่ข้างหน้าผมด้วยแฮะ
Prices are back to normal. Engaging shooter.
ผมเจอหนึ่งคนครับแต่ผมไม่กล้าเดินไปอ่ะ
Marking targets. You clear that? Got your request.
ผมขอเล่นแบบ safe ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
No! God, please, no! No! No!
จบเลยท่านผู้ชมทำดีแค่ไหนสุดท้ายก็ได้เท่านี้จริงๆครับเอ้ย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.